สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนพบกับผมบ่าวย้อ Channel นะพี่น้องนะมื้อนี้ก็มีแนวแซ่บๆมาฝากหมดตอนพี่น้องคือเก่าครับผมเป็นเมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะพี่น้องนะปลาดุกต้มน้ำปลาร้าพี่น้องขอมาหลายบ่าวย้อจัดให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อเอามาพี่น้อง แกงผักสดคือเก่า พลังข้าวเหนียวมาแซ่บบ่าวย้อเด้อบ่ต้องอีหยังมากมายดอก เอา ก่อนอื่นกับบ่าวย้อขอแสดงความเสียใจเด้อพี่น้องเด้ออยู่ประเทศไทยเฮาเนาะเกิดไอ้แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแล้วก็มีตึกถล่ม นะมีผู้ได้รับบาดเจ็บโอ้หลายอย่าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับมันก็เป็นเหตุการณ์ที่บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่าวย้อเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ผู้ประสบภัย แผ่นดินไหวเด้อพี่น้องเด้อตึกถล่มอหย่างก็แล้วแต่นะที่เราประสบประสบประสบไอ้ภัยอยู่นะบ่าวย้อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเอาขอให้พี่น้องผ่านพ้นไปผ่านพ้นไปขอให้มีมีกำลังใจเฮาต้องมีกำลังใจเด้อพี่น้องเนาะไอ้พี่น้องคนไทยก็ ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเด้ออ่ะบ่าวย้ออยู่ต่างประเทศก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดโอ้เบิ่งแล้วก็ โทรหาพี่น้องอยู่ไทยหลายๆคนคือกันพี่น้องเลย <laughs> เอาบ่าวย้อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆบ่าวย้อเด้อบ่ต้องอย่างมากมายดอกลุยเลย อืมมันเป็นภัยธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดที่สิ อยากให้มันเกิดนะพี่น้องนะ บ่มีผู้อยากให้มันเกิด แต่มันก็เกิดขึ้นมา เอา มาแซ่บๆบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อบ่าวย้ออยู่ต่างประเทศกะเบิ่งข่าวตลอดนะพี่น้องนะ บ่าวย้อกำลังเบิ่งรายการสดโหนกระแสอยู่ แต่เฮ็ดงานไปนำกับเบิ่งไปนำนะพี่น้องนะ เบิ่งรายการพี่หน่วง แผ่นดินไหวพอดีเลย รายการก็ หยุด ถ่ายทอดเลยโหนกระแส บ่าวย้อกับเลื่อนไปเลื่อนมาก็เห็นตึกถล่มโอ้ เป็นตาย้านพี่น้องเลยเอาขอให้พี่น้องปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนะบ่าวย้อ อืม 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 มันครับ อืม แซ่บครับพี่น้อง หอมน้ำปลาร้า อืม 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 จัดตัวง่ายๆเลย เป็นเมนูมากนะพี่น้องนะ อืม อืมมัน ขอก่อนเลยนะพี่น้องตัวนี้ อืม อื้อหือ โอ้ยกองหยุดบันทึกพี่น้องเอ้ย กองหยุดบันทึก บ่หยอกอะเอ้ามันคือหยุดบันทึกมันมีข้อความ อยู่เกาหลีเข้ามานะพี่น้องนะข้อความอยู่เกาหลีมันสิมาเตือนมาเตือนตลอดแล้วคราวนี้วิดีโอหยุดบันทึกบ่หยอกอะลืมเบิ่ง โอ้ เกือบพี่น้องเอ้ยเอ้ามาแซ่บๆ <laughs> อืมเกือบกินเบิดปะพี่น้อง ข้อความอยู่ประเทศเกาหลีนี่ เหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นปุ๊บนี่สิมีข้อความเด้ง มาบอกในโทรศัพท์เลยนะพี่น้องนะ เด้งมาบอกเลยในโทรศัพท์แม้กระทั่งอุณหภูมิอุณหภูมิหรือความร้อนความหยัง ฝุ่นหลายเนี่ยข้อความที่เด้งมาบอก ทุกโทรศัพท์ ทุกหมายทุกหมายเลขของโทรศัพท์ อืมเกือบกินเบิดปะพี่น้อง อืม มันขนาดพี่น้องวะ อืม อืม ของมากพี่น้องเลย อืม ครับ อืม อืม มันขนาด หักเนื้อออกก่อน อืม มันครับ อืม แซ่บ อืม มันคักหนู อืมครับ พอละ คักนะพี่น้องนะ <laughs> เกิดอุบัติเหตุเด้อพี่น้องเด้อ มันมีข้อความเข้ามาพี่น้องเลย ข้อความเข้ามาตึ้งแหละบ่าวย้อกดข้อความออก มันจะเป็นข้อความเตือนนะพี่น้องนะ กดออกปุ๊บแล้วบ่าวย้อลืมเบิ่งเวลา เวลาวิดีโอมันบ่เดิน เราต้องไป ไอ้กดเพย์ให้มันเดินนะพี่น้องนะ บ่าวย้อลืมเบิ่งจนหน้าจอมันปุ๊บหายไป นะพี่น้องนะกินปลาดุกไปแล้วตัวนึง เอาเกือบพี่น้องสิบ่ได้เบิ่งอ่ะแล้วคลิปนี้กะ บ่าวย้อก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อบ่าวย้อบ่มีหยังให้พี่น้องนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจบ่าวย้อนี่แหละมื้อนี้ก็ได้ไอ้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเนาะเอามาฝากพี่ต้นน้องโอ้เป็นเมนูมักนะพี่น้องนะแซ่บคักอีหลีเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากพี่จากน้องไปเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ